งานท่านนายกพยงดวงแก้วสามสิบเมษายนดูฟรีที่บ้านม่วงตำบลโพนงามครับ
เอาละครับยกสุดท้ายแล้วครับยกห้าแล้ว มาดู คู่นี้จะออกหัวหรือก้อย โดโดยังเดิน เฮ้ย เข้ามาก็โดนสวน โดนตีคืน โดโดยังเดิน เดินมาก้มเข้าซ้ายมาซ้าย แล้วก็กาดเอาแล้วครับ คู่นี้จะเป็นหัวหรือเป็นก้อยวางมาโดโดยังเดิน โดนทีบก็ยังไม่หยุด ดูมันมาตอนนี้ถึงจะสารภาพแล้ว
นี่คือลูกผู้ชายตัวจริงฮะ
ครับ
มันยกสุดท้ายแล้ว
ต้องสารภาพเขาต้องสารภาพ กรรมการก็รวมคะแนนครับสามท่าน แล้วก็ชูมือให้ฝ่ายน้ำเงินครับ เพชรเมืองรุมครับเป็นฝ่ายชนะ คะแนนมารับเงินพันด้วยครับเพชรเมืองรุม รับเงินพันแล้วครับ
รับไปเลยลูก
โอ้ต่อไปนี่สายลมน้อยเจอกับเพชรนำโชค